สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ฟ้าผ่า
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเกิดจากการถ่ายประจุไฟฟ้าที่ต่างขั้วกันภายในเมฆฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าอาจเกิดขึ้นได้หลายลักษณะ เกิดภายในเมฆก้อนใดก้อนหนึ่ง เกิดจากเมฆก้อนหนึ่งไปสู่เมฆอีกก้อนหนึ่ง เกิดจากเมฆไปสู่อากาศ หรือเกิดจากเมฆลงสู่พื้นโลก ฟ้าผ่าสามารถทำให้อากาศที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่าน มีความร้อนสูงขึ้นถึง 30,000 องศาเซลเซียส หรือร้อนสูงกว่าอุณหภูมิผิวดวงอาทิตย์ถึง 5 เท่า ความร้อนสูงนี้ทำให้อากาศขยายตัวอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นคลื่นที่แปลงสภาพเป็นคลื่นเสียงที่เรียกว่าฟ้าร้อง และอาจเห็นฟ้าผ่าแต่ไม่ได้ยินฟ้าร้อง เพราะบรรยากาศเป็นตัวกลาง ได้หักเหและรบกวนคุณภาพของคลื่นเสียงนั่นเองท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th